ครับสวัสดี สมาชิก นักพัฒนานักเรียนรู้ทุกท่านนะครับ หัวข้อถัดไปที่จะพูดคุยให้ฟังวันนี้ เมื่อเราจะจัดเวที พอพูดคำว่าเราจะจัดเวทีอาจจะไม่เฉพาะเรื่องการทำแผนที่ความรู้นะครับ อาจจะหมายถึงการจัดเวทีต่างๆเวทีสรุปบทเรียนเวทีถอดบทเรียน เวทีการจัดทำแผนกลยุทธ์หรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับสามารถที่จะใช้ หลักการที่ผมกำลังจะพูดนี้ได้นะครับเรียกว่าเป็น framework ที่ชื่อว่า OARR ในส่วนภาษาอังกฤษ แต่ในภาพที่ผมทำนี้ผมยกตัวอย่างกรณีที่จะทำเวที จะทำแผนที่ความรู้นะครับ หลักการง่ายๆเมื่อท่านจะทำ แผนที่ความรู้นะครับ หรือทำเวทีให้แบ่งออกเป็นกล่องเป็น box อยู่4 box นะครับ4บล็อกด้วยกัน หัวใจสำคัญของคำย่อที่ว่าด้วย OARR ก็คือ ด้านบน ในส่วนนี้นะครับ O outcomes เราต้องการผลลัพธ์อะไร ถ้าผลลัพธ์ที่ต้องการเป็นแบบนี้ นี่หมายถึงการใช้กรอบใช้ framework ในการวางแผนที่จะทำเวทีนะครับ ถ้าต้องการผลลัพธ์ในลักษณะนี้จะต้องมีกำหนดการอย่างไร คือกระบวนการในการทำ จะเริ่มทำอย่างไรวันไหนตอนกี่โมงทำอะไร แล้วก็งานที่เวลาทำเวทีหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งคือการ แบ่งบทบาทให้ชัดเจนครับหลายคนถูกเชิญมา เขาเก่งเรื่องของกราฟิกในลักษณะของการออกไปวาดภาพความคิดที่อยู่บนกระดาษ ที่ อยู่ที่ขาตั้งหรือเวลาเรากางกระดาษออกบนโต๊ะเราให้เขาขีดเขาเขียนคนนี้เก่งแบบนี้แต่เรากลับเชิญเขามานั่ง ไม่แบ่งบทบาทให้ชัดคนที่มาร่วมประชุมเขาก็ไม่ สามารถที่แสดงบทบาทได้ชัด ครับ ในโมเดลหรือ framework ของ OARR สิ่งที่ต้องขาดไม่ได้เลยก็คือการกำหนดกติกาครับ มีข้อแนะนำดังนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาประชุมสัมมนาหรือทำเวทีนาน ถ้ากติกาการทำงานชัดเจนเช่นเราจะช่วยกันระดมสมอง ไม่ออกนอกเรื่อง ยึดตามกฎเกณฑ์คำว่ากติกาผมคงไม่ได้บอกว่าเปิดกี่โมงประชุม จบกี่โมงต้องนั่งแบบไหนอย่างเดียวนะครับ เช่นเมื่อพูดถึงกติกาหลัก คือต้องมีกติกา กติกาย่อยก็คืออย่างเช่น กระบวนการ brainstorming การระดมสมองก็ต้องระดมสมองจริงๆคือไม่มีการวิพากษ์ ไอเดียที่เสนอมาแต่ละความคิด เก็บขึ้นจอให้คนที่เขียนกราฟิกเขียนไว้ใน Mind Map หรือเขียนไว้ใน Parking Lot จุดที่จะบันทึกความคิดไว้ เขียนบนกระดานไว้ แต่หลายครั้งไม่หลายครั้งนะครับ เกือบทุกครั้งหลายเวทีเห็นท่านระดมสมองกันด้วยวิธีการ พอคนเสนอขึ้นมาหัวข้อที่1ก็ไปติดอยู่ข้อแรกก็ ทำการวิพากษ์พูดคุย นั่นแปลว่าท่านไม่มีกติกาชัดเจนในเครื่องมือนั้นๆ ครับ เช่นเครื่องมือบางตัวบอกว่าช่วงแรกระดมสมองช่วง2ค่อยรวบยอดอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่3ก็คือกติกา เมื่อฟังผมพูดอย่างนี้ วิธีใช้แผ่นนี้ท่านรู้หลักการและวิธีใช้แผ่นนี้จะทำยังไงล่ะนะครับ หลักการนะครับให้กำหนดว่าในการประชุมสัมมนานั้นต้องการอะไร ในภาพรวมต้องการอะไร ต้องการอะไรให้ชัดยกตัวอย่างครั้งนี้ต้องการแผนที่กี่แบบเอาให้ชัด ถ้าต้องการแผนที่แบบนี้มันจะต้องไล่สเต็ปแบบไหน เวลาจะทำเวทีวัตถุประสงค์ต้องชี้แจงให้ชัด แล้วก็แนะนำว่าจะใช้เครื่องมืออะไร ครับ แล้วก็จะมีกระบวนการอย่างไร ครับ ในการทำเครื่องมือแต่ละตัว เครื่องมือแต่ละตัวที่เราเลือกขึ้นมาเช่นจะทำ mind map มันจะมีช่วงของการร่างช่วงของการทำ mind map จริงอะไรแบบนี้ครับในซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นหลักๆนะครับ ถ้าผลลัพธ์ที่ต้องการชัดเจนกำหนดการชัดเจน เราก็คงต้องเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง แปลว่าต้องระบุเลยใครจะทำหน้าที่อะไรเช่นเป็น facilitator นะครับ ฟานี่คือฟังนะครับ ฟาเป็นกระบวนกรที่จะมาทำให้มันขับเคลื่อนกระบวนการไปได้ ทีมที่จะเอื้อหนุน นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินอยู่เรื่องของอุปกรณ์ ทีมที่จะเป็น sketcher ร่าง prototype ร่างต้นแบบออกมา ทีมประเมินผลวิชาการ ครับ คร่าวๆ ครับยังไงลองเรียนรู้ดูนะครับนี่คือกรอบของการทำเวทีอะไรก็ได้ครับถ้าเราลองฝึกที่จะใช้ OARR ให้คล่อง ทุกครั้งที่ทำงานเราจะไม่ใช่แค่อยู่ๆก็กำหนดการโดยที่เราต้องระบุให้ชัดก่อนว่าอยากได้อะไรเห็นไหมครับถ้าทำเช่นนี้ได้ เราจะกลายเป็นนักจัดเวทีที่ เป็นมืออาชีพ ครับเรียนรู้กับผมดร.โหน่งรักทุกคน Prachasan Saenpakdee แบบสั้นๆแล้วท่านจะมีความสุขสนุกครับติดตามไปเรื่อยๆครับถ้าดีก็แชร์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันครับ สวัสดีทุกท่านครับ